แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายนับเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงแล้วก็สร้างความสูญเสียเป็นบริเวณกว้าง สร้างความเสียใจให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยว มากอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับวัดร่องขุ่นโครงสร้างได้รับผลกระทบถึงขั้นอาจต้องทุบทิ้ง ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพความเสียหายอย่างหนักของวัดร่องขุ่นจากเหตุแผ่นดินไหวขนาดความรุนแรง หกจุดสาม ริกเตอร์ สร้างความสะเทือนใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินแห่งชาติ ผู้ทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา และแม้เจ้าตัวจะยืนยันว่าไม่รู้สึกเสียใจ เพราะถือเป็นสัจธรรมของชีวิตที่สรรพสิ่งทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป แต่ก็สัมผัสได้ถึงน้ำเสียงที่สั่นเครือ เมื่อต้องบอกเล่าถึงความรู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจ
นี่คือสัจธรรมนี่คือความจริง ไม่ได้เสียใจเลยลูกศิษย์ลูกหาเสียใจ เมียเสียใจลูกเสียใจ ร้านค้าร้านรวงทุกคนเสียใจ แต่ผมไม่ ไม่ ถือว่าได้ทำแล้ว เป็น art happening art สร้างงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่แล้วทรุดลงไปคาตากู มันยิ่งใหญ่มาก ศิลปะมันไม่เป็นต้องตั้งอยู่หรอก มันอาจจะเหลือรูปภาพที่สวยงามไว้ให้กับเรา นะศิลปะนั้นมันสามารถที่จะ เกิดขึ้นแล้วก็ทำลายได้ นะไม่เป็นไร
จากพื้นที่รกร้างว่างเปล่าในตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองเชียงราย อาจารย์เฉลิมชัยใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปี เนรมิตให้กลายเป็นวัดที่มีความสวยงามเพื่อเป็นสมบัติของชาติ ด้วยงบประมาณกว่าพันล้านบาท แต่เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาที ได้สร้างความเสียหายให้กับผนังโบสถ์ กระเบื้อง ยอดพระธาตุ ภาพเขียน สะพานสุขาวดี และโครงสร้างหอพระธรรมอย่างหนักทำให้อาจารย์เฉลิมชัยออกอาการถอดใจว่าอาจจะต้องปล่อยทิ้งโดยไม่มีการซ่อมแซมหรือสร้างใหม่ เพื่อให้เป็นอนุสรณ์ของเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้
ไม่สร้างแล้วอายุมากแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วพอแล้วคิดว่าจะทุ่มเทที่นี่จนตายแล้วสร้างสิ่งที่มีค่าให้แก่บ้านแก่เมืองตอนนี้มันอายุก็มากแล้วแล้วก็สู้มาเยอะแล้ว สงสารลูกศิษย์ร้อยกว่าชีวิตเรายังไม่รู้จะเราจะทำยังไง เลยทำต่อไป ถ้าจะสร้างหลังใหม่หลังพวกนี้ปล่อยทิ้งตามนี้ไม่แก้ไข เราก็ไม่รู้ว่าเราสร้างหลังใหม่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาในรอยเลื่อนที่นี่อีกหรือเปล่า เรายังเดี๋ยวต้องต้องประชุมใหญ่เราต้องคิดกันว่าเราจะยังไงคือตอนนี้ทิ้งแล้วอ่ะ
บูรณะไม่ไหว
เดี๋ยวถ้ามันสงบเรื่องทิ้งแล้ว
ขณะที่นางสาวนภัสยาธีรพสิทธิ์ไพศาลชาวบ้านในตำบลทรายขาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวในครั้งนี้และได้รับผลกระทบบ้านเสียหายเกือบทั้งหลังเล่าให้ฟังถึงวินาทีที่เกิดเหตุบ้านพังถล่มลงมาซึ่งขณะนั้นอยู่ภายในบ้านกับบิดาและยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ยังพอมีสติจึงพาบิดาหนีออกทางประตูหลังบ้าน
ตอนไหว แรงๆคืออยู่ในห้องค่ะ แล้วพอดีพ่อจะออกมาทานอาหารนอกบ้านค่ะ ตรงตรงตรงหน้ามุกตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วแผ่นดินก็ไหวอะค่ะ ประตูเปิดไม่ได้ค่ะ เพราะดินพังทับประตูอะค่ะ
เอาแล้วเราทำเราทำยังไงเนี่ย
ตอนแรกคือพยายามเปิดค่ะ แล้วก็ถีบประตูออกมาค่ะ แต่แต่ประตูเปิดไม่ออกค่ะ คือพอดีได้ยินเสียงคนข้างบ้านเขาก็บอกว่าดินพังทับตรงหน้าประตูอะค่ะ ก็เลยพาพ่อออกไปทางข้างหลังบ้านนะคะ ประตูหลังบ้านนะคะ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งตอนนั้นข้างหลังบ้านยังไม่เป็นไรค่ะ
อืมตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตกใจค่ะ แต่ก็มีสติอยู่ค่ะ
ครับ
เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นับเป็นเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในรอบเกือบร้อยปีที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงและกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่คนไทยจะต้องเรียนรู้และหาทางป้องกันตนเองจากความเสียหายเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นสัญญาณอันตรายจากภัยธรรมชาติที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ทีมข่าวภูมิภาค NBT News Focus